ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ ได้มา เยี่ยม ชม ฟาร์มงัววิสาหกิจโคเนื้อหนองหว้าครับนี่เพิ่นเป็น สมาชิกนะครับนี่ครับเป็นฟาร์มงัวของสมาชิกวิสาหกิจครับ โอ้ยเพิ่นได้ปรับเนี่ยครับ นี่ ชมบรรยากาศเลยครับ หลังจากที่เพิ่นได้ เอางัวเข้าคอกมามันก็เสริม นะครับ ฟางใส่ไว้ตลอดครับ เป็นงัวคอกบ้านๆแต่งัวก็มีแต่ตัวอ้วนนี่พี่น้องครับนี่คือการเลี้ยงงัวของเพิ่นครับ นี่ก็เป็นงัวนมครับงัวนมเพิ่นซื้อมาตั้งแต่ตลาดนัดนะครับ 1,500ครับนี่ครับได้ปีกว่าแล้วครับนี่ เพิ่นซื้อมา 1,500เพิ่นก็ขายแม่ไปเพิ่นไปเห็นเพิ่นสงสารครับนี่ สงสารเพิ่นก็เลยซื้อมาครับ 1,500นี่ก็ใหญ่เป็นสาวแล้วครับนี่ แต่เพิ่นตั้งใจว่าไว้ว่าผมสอบถามเจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นสิผสมบีมาสเตอร์นะครับเนี่ย เอางัวนมผสมบีมาสเตอร์นี่ครับ บรรยากาศ เก็บฝากพี่น้องเฮาครับ นี่งัวขึ้นมาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ยงัวเพิ่นหลายตัวครับมาเลี้ยง นี่เป็นคอกงัวสายต้นน้ำเป็นคอกงัวสาย พัฒนานะครับนี่ สายฟางกินแบบนี้แหละครับ ชมบรรยากาศเลย นี่ก็เป็นคอกที่เพิ่นได้ปรับมานะครับแต่ก่อนเพิ่นเจอปัญหาปีที่แล้วก็คือคอกมันแฉะมันจืดครับ เพิ่นก็เลยปรับมาเทพื้นแล้วก็เทล่างแบบนี้ก่อนครับ ค่อยๆทำค่อยเฮ็ดไปครับนี่ ครับเป็นก้อนอิฐก่อขึ้นมาประมาณนี้แหละครับ นี่ แยกกันอยู่พี่น้องครับนี่ ก็เป็นงัวนม กำลังเป็นบ่าวครับนี่ ว่าอนาคตพ่อพันธุ์นี่พี่น้องครับ ว่าเพิ่งเป็นนมขึ้นมาครับนี่ เป็นบ่าวน้อยนี่ครับเป็นว่าสายต้นน้ำเป็นว่าสายพัฒนา นี่ ชมบรรยากาศเลยพี่น้องเพิ่นก็ทำเป็นล็อกไว้ดีเลยพี่น้องครับเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ครับนี่แหละครับ การจัดการการเตรียมความพร้อมของเพิ่นว่า ต้องเตรียมไว้แล้วครับเพราะว่าต่อไปเข้าสู่หน้าฝนนี่พี่น้องนี่ครับ เพิ่นก็ทำความสะอาดคอกอยู่ตลอดเลยนะครับไปสอบถามเจ้าของเพิ่น นี่บรรยากาศ อยู่แบบนี้พี่น้องเลี้ยงว่าต้นน้ำเลี้ยงว่าสายพัฒนา ต้องเข้าสู่หน้าฝน เพิ่นว่าเตรียมพร้อมเลยนี่ครับ ปรับแจ้ นี่เป็นล็อกโอ้ยงัวแม่พันธุ์มันครับนี่ ครั้งเดียวไว้ครั้งคอกครั้งเดียวนี่แหละครับ อยู่แบบนี้นะครับ นี่กำลังกินกำลังงาม คอยพัฒนาได้ สอบถามเจ้าของเนี่ยครับเจ้าของเพิ่นว่าอีกปีนี้นะครับเพิ่นตั้งใจว่าสิเอาเป็นโครงเหล็กขึ้นเลยครับโครงเหล็กนะครับว่าปีนี้เพิ่นก็ปรับตามพื้นก่อนครับเทพื้นมานะครับแต่ปีนี้ผ่านฝนไปเพิ่นตั้งใจว่าสิเอาเป็นโครงเหล็กเลยครับนี่ ขยับขยายก็ค่อยทำไปเฮ็ดไปเพิ่นว่าครับ นี่ครับบรรยากาศเลย นี่งัวแม่พันธุ์แม่บอกของเพิ่นครับ งัวท้องพี่น้อง เม็ดสีดีมีแต่ตัวใหญ่เลยครับงัวโครงสร้างดีเลยครับเป็นงัวสาย พัฒนาเนี่ยเพิ่นต้องเลือกแม่พันธุ์แม่บอกว่ามาดีเลยครับนี่ อ้วนหนานี่ครับอยู่แบบนี้นะครับ บรรยากาศนี่แม่ใหญ่ๆ อันนี้แม่กับลูกนี่ครับ เพิ่นก็ล้อมไว้นะครับเป็นกะเอาไม้ธรรมดาเฮาไม้บงไม้ไผ่เฮามาขันมา เป็นล็อกไว้ครับเพิ่นว่าถ้าบ่ทำเป็นล็อกเป็นขันไว้ห้องไว้ก็ว่า ลำบากครับมันตำกันครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้แต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บจะให้ได้ความไข้จะได้มี บุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ตุบาทยางครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปก้าวว่าสวัสดีครับ